สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ NBT SOUTH รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะ วันนี้เชิญท่านผอ.มาพูดคุยแน่นอนค่ะ ประเด็นเราก็ต่อเนื่องมาจากเมื่อสักครู่เลยนะคะ ว่าความร่วมมือกับโครงการที่น่าสนใจ ที่จะบูรณาการเอาโครงการเกี่ยวกับทางด้านการศึกษา ต่อยอดเป็นโรงเรียนต้นแบบแบบนี้ ท่านผอ.คะถามนิดหนึ่งนอกเหนือจากอาชีวศึกษานอกเหนือจากพุทธมงคลนิมิตรเรามีภาคีเครือข่ายไหนที่เข้ามามีส่วนร่วมบ้างคะ
ครับจริงๆแล้วนี้เป็นการบูรณาการพัฒนาการศึกษาแบบยั่งยืนที่แท้จริงเลยครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราบูรณาการมาทุกส่วน
ค่ะ
นอกจากส่วนราชการด้วยกันแล้วทีนี้มีภาคเอกชนเข้ามาสนับสนุนเต็มที่เลยอย่างเช่นที่วันที่6เนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
เรามีการบูรณาการเอาในส่วนของเซ็นทรัลกรุ๊ป
ค่ะ
มาช่วยเรื่องสื่อเรื่องบุคลากร
ค่ะ
เอาในครัวกลุ่มปาราไดซ์กรุ๊ปโรงแรมอันดารารีสอร์ท
ค่ะ ค่ะ
มาช่วยเรื่องพัฒนาบุคลากรสื่อซึ่งเราเริ่มพัฒนาตั้งแต่ระดับอนุบาล
ค่ะ
มาระดับประถม
ค่ะ
พอมัธยมเนี่ยจะเริ่มเข้าเสริมวิชาชีพแล้ว แต่วิชาชีพเราไม่เสริมธรรมดาเป็นวิชาชีพอินเตอร์ใส่ภาษาอังกฤษเข้าไปเลย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตเองเราก็เปิดสาขาที่เป็น mini English program English program
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราเน้นในกลุ่มอุตสาหกรรมท่องเที่ยวมันเชื่อมโยงกับจังหวัดภูเก็ตที่จะเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะเมื่อทุกภาคีเครือข่ายมาร่วมกัน
ค่ะ
รวมทั้งองค์กร ส่วนท้องถิ่น
ค่ะค่ะ
ในเครือโรงแรมหลายๆโรงแรมเลยไม่ว่าเครือเอ็กคอ
ค่ะ
ทุกภาคส่วนเลย
ค่ะ
จังหวัดภูเก็ตต้องขอบคุณท่านณรงค์ วุ่นซิ้วผู้ว่าการจังหวัดภูเก็ตเป็นอย่างยิ่งที่เริ่มต้นโปรเจกต์นี้ขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ศึกษาการจังหวัดภูเก็ตมาหมด
ค่ะ
นี่ให้เห็นว่าองค์คาพยพมาแล้วเราจะพัฒนาการศึกษาแบบต่อเนื่องและยั่งยืนได้เป็นการ
ค่ะ บูรณาการ
บูรณาการที่ลงตัวมากโดยเฉพาะมาเริ่มที่ภูเก็ตเป็นต้นแบบนะ
อย่างเหนียวแน่นจริงๆค่ะ
นายกรัฐมนตรีท่านประยุทธ์ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้ความสำคัญมาก
ค่ะ ให้ความสำคัญ
ท่านลงมาเป็นประธานสักขีพยานเองงานนี้เพราะท่านบอกว่าท่านให้ความสำคัญกับเยาวชน
แล้วก็การศึกษาด้วยใช่ไหม
เพราะเยาวชนนี่จะไปเชื่อมเรื่องการสร้างชาติคือจุดเริ่มต้นจริงๆนะอันนั้นแรกต้องขอบอกว่า
มากน้อยขนาดไหนคะผอ.
โรงเรียนพุทธมงคลนิมิตนี่คือรากเหง้าของวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ต
ค่ะ ค่ะ
เพราะเมื่อปี 2483 เนี่ย
ค่ะ
วิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตตั้งอยู่ที่นั่นใช้ชื่อว่าโรงเรียนสอนตัดเย็บเสื้อภูเก็ต
คือ
นี่คือเป็นรากเหง้าเลย
ตั้งแต่คือต้นกำเนิดของอาชีวะเลย
ต้นกำเนิดเลยครับใช่ซึ่งในปัจจุบันนี้เองผู้อำนวยการที่โรงเรียนพุทธมงคลนิมิตก็เป็นศิษย์เก่าอาชีวะด้วยเพราะการเชื่อมเนี่ยเราทำมาก่อนหน้านี้แล้ว
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีการจัด English Camp ไม่ว่าจะเอาผู้อำนวยการผู้บริหารทั้งหมดเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งสองวิทยาลัยมาร่วมกันเอาคุณครูมาร่วมกันอันนี้คือทำมาก่อนหน้านี้แล้ว
ค่ะ ค่ะ อ๋อเรามีการถ้าเป็นภาษาที่ก็จะเป็นมีการจอยกัน
มันเจอกันมาก่อนหน้านี้แล้ว
ระหว่างคุณครูต่อคุณครู
คุณครูกับคุณครู
ของสองสถาบันอย่างนี้ใช่ไหมคะอืม
ใช่แล้วก็เด็ก นักเรียนก็จะมาเชื่อมที่เรียนที่อาชีวะเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้แสดงว่า เด็กเนี่ยต้องการเรียนสายวิชาชีพเพื่อที่
อืม
จะเอาไปเป็นอาชีพของตัวเองต่อยอดได้โดยเฉพาะ
ต่อยอดอาชีพตัวเองได้อืม
อาชีพที่เกี่ยวข้องกับเมืองท่องเที่ยวระดับโลก
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสาขาที่เรื่องการท่องเที่ยว
ค่ะ
โรงแรมอาหาร
ค่ะ ค่ะ
ดิจิทัล
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้มันจะเชื่อมโยงกับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวโดยตรง
ค่ะ
ซึ่งตอบโจทย์แน่นอนว่าถ้าเราใส่ภาษาอังกฤษเข้าไป
ค่ะ
ใส่วิชาชีพเข้าไป
ค่ะ
สุดท้ายแล้วก็มีผลในเรื่องของ เอ็กโปปี 2028 แน่นอนเพราะว่าเด็กพื้นฐานตั้งแต่เริ่มเลย
ค่ะ อา
เป็นการบูรณาการทุกภาคส่วนจริงๆ
ยังอีกหลายปีอยู่เราก็ตอนนี้เรามีการเตรียมไว้ก่อนเตรียมพร้อมอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อีกหลายปีแต่เราเตรียม มีการเตรียมไว้ก่อนใช่ใช่
นั่นก็เลยเป็นที่มาที่ไปของวัตถุประสงค์ถูกไหมคะ
วัตถุประสงค์ถูกต้องครับ
ค่ะท่านผอคะถ้าพูดถึงย่อยวัตถุประสงค์ขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ยนอกเหนือจากถามจริงๆว่าเอ๊ะภาษาอังกฤษแล้วจริงๆมันมีวิชาอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายที่มันเกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวใช่ไหมคะ
ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
แล้วทำไมเราถึงเริ่มต้น จุดเริ่มต้นของโรงเรียนต้นแบบในส่วนของภาษาอังกฤษเป็นหลักก่อนคะ
ที่เอาภาษาอังกฤษเป็นหลักอันแรกเลยนะเพราะว่า
ค่ะ
จังหวัดภูเก็ตเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยว
ค่ะ ค่ะ
แต่มันไม่ใช่ท่องเที่ยวเฉพาะเมืองไทย
อืม
เป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลก
ค่ะ
ซึ่งกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มาเนี่ย มาจากทั่วโลกเลย
ถูกต้อง
เพราะนั้นถ้าเรามีกำลังคนในภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่สื่อสารภาษาอังกฤษไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ยากมาก
ก็จะเป็นปัญหาการสื่อสารแน่นอนอืม
ยากมากจะเป็นปัญหามากเพราะถ้าเราสื่อสารได้แล้วก็ใส่ เรื่องของวัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ตเข้าไป
ค่ะ
นักท่องเที่ยวที่มาเขาก็จะประทับใจซึ่งอันนี้เป็นผลที่เราทำวิจัยร่วมมาเหมือนกันเพราะรูปแบบการศึกษาของอาชีวะภูเก็ตเองก็เลยปรับรูปแบบการศึกษาเลย
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ
ผมใช้ชื่อว่า Education Studio
ค่ะ
คือเริ่มจากการที่เราเอา Impact กับสังคมนี่แหละให้เด็กกลับไป
ค่ะ
รับใช้ประเทศชาติรับใช้สังคม
ค่ะ ค่ะ
เหมือนวันนี้เองก็เหมือนรุ่นพี่สอนโรงเรียนน้องนะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องจับมือกัน
ค่ะ
partner เหนียวแน่นเลย
ค่ะ
โดยมีเครือข่ายทุกเครือข่ายมาบูรณาการร่วมกันเลย
อือฮึ
นี่ถือว่าเป็นพื้นฐานโดยเฉพาะเริ่มที่ภาษาอังกฤษ
อืม ค่ะ
แล้วมาใส่วิชาชีพ
ค่ะ
มันก็จะเป็นวิชาชีพที่อินเตอร์
ค่ะ
มันก็จะตอบโจทย์จังหวัดภูเก็ต
ค่ะ
ตามยุทธศาสตร์จังหวัดภูเก็ตเลยและตอบโจทย์ยุทธศาสตร์ชาติในการผลิตกำลังคนที่มีสมรรถนะสูง
ค่ะ
อันนี้ถือว่าเชื่อมโยงได้ทุกมิติ
ค่ะ
สุดท้ายลดความเหลื่อมล้ำเลย
อ๋อ
ลดความเหลื่อมล้ำในการสร้างโอกาสให้เด็กๆเลย
ค่ะไม่มีแบ่งแยกแล้วว่าฉันด้อยกว่าเธอมากกว่าอย่างนี้อืม
เด็กๆไม่มีเรื่องแยกแล้ว ถูกต้องเด็กๆเขาจะมีโอกาสที่จะ
ค่ะ
ทำงานในสมรรถนะสูงความหมายก็คือรายได้สูง
ค่ะ รายได้สูงด้วยใช่
เพราะว่าเราอยู่ในกลุ่มท่องเที่ยวถ้าเกิดไปทำงานที่อย่างเช่นเอาอุตสาหกรรมเรือยอชต์ยกตัวอย่างในภูเก็ตเนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
รายได้ก็อีกกลุ่มเลยนะ
ใช
ที่ผมเค่ยพูดตลอดว่าเด็กปวสเนี่ยบางคนรายได้มากกว่าปริญญาโท
ถูกต้อง
ปวสเพราะก็ได้เรื่องภาษาแล้วก็มีวิชาชีพติดตัวอันนี้คือสำคัญมากครับ
ใช่ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะในเครือเซ็นทรัลอยากให้ผอช่วยอธิบายนิดนึงว่าอย่างเช่นถ้ามีในภาคเอกชนมีหลายๆภาคส่วนเข้ามาเกี่ยวข้อง
มีหลายภาคส่วนมีกับข้อง
ในเครือเซ็นทรัลเนี่ยเขาเข้ามาสนับสนุนเมื่อสักครู่บอกมานิดนึงแล้ว
ใช่
แล้วส่วนใหญ่รูปแบบประมาณไหนยังไงคะท่านผอ
รูปแบบอย่างเช่นว่าเอาสมมติว่าสอนอนุบาล
ค่ะ
พวกสื่อต่างๆเนี้ยเซ็นทรัลก็มาสนับสนุนเซ็นทรัลกลุ่มเซ็นทรัลก็จะมีบุคลากรหรือในกลุ่มเครือ
อ๋อ ค่ะ บุคลากรของเขาที่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้สื่อสาร่ได้อืม
ใช หรือว่ากลุ่มในกลุ่มของปารากรุ๊ปนี่
ค่ะ
ก็เป็นโรงแรมระดับ chain ระดับโลกแล้ว
ค่ะค่ะ
เพราะบุคลากรที่ใช้ในโรงแรมเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษหมด
ค่ะ
พอเป็นภาษาอังกฤษหมดก็จะมีบุคลากรมาสนับสนุนได้เลย
เข้ามาสนับสนุนได้อย่างนั้นอืม
ใช่อย่างเนี้ย อนาคตในวันที่29นี่มีบุ๊กว่าเซ็นทรัลก็จะนำเด็กพุทธมงคลและเด็กโรงเรียนเครือข่ายลง
ค่ะ
จังหวัดภูเก็ตประมาณ
ค่ะ
1,000 คน
ค่ะ
ไปดูหนัง Jurassic Park ที่เป็นภาคภาษาอังกฤษ
คือเด็กก็ชอบหนังอะเนาะอ๋อแต่ว่าภาคไทยเราไม่ให้ดู
ใช่ แล้วก็จะมี ดูภาคภาษาอังกฤษเลย
เราจะให้ ไปดูภาคภาษาอังกฤษ
แต่ก็มีซับไตเติลแล้วก็มีพี่เลี้ยงที่เป็นเด็กอาชีวะอยู่แล้วเนี่ยประจำ
อ่า ค่ะ
room ต่างๆเลย
แต่นั่นคือจุดเริ่มต้นอย่างนั้นใช่ไหมจุดเริ่มต้นที่จะทำให้เด็กซึมซับภาษาอังกฤษ
จุดใช่ ซึมซับถูกต้องถูกต้อง
ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
คือหนึ่งท่านถ้าได้เรื่องของเด็กมันรักนะเขารักแล้วก็เห็นอนาคตว่า
ค่ะ คือภาษาอังกฤษไม่น่ากลัวว่าอย่างนี้
ถ้าเขาเก่งเนี้ย ใช่ไม่ได้น่ากลัวแล้วถ้าเกิดเขาเป็นตรงเนี้ยมันส่งเสริมถึงรายได้ในอนาคต
ค่ะ ค่ะ ค่ะอืม
นี่คือความยั่งยืนทางการศึกษาเลยเพราะว่ามันจะพัฒนาการศึกษาไปสู่ยั่งยืนทางอาชีพ
ค่ะ คือใช่ไหม Specialized Expo 2028 เนาะเป็นการประชุมระดับโลกแล้วก็สามารถที่จะทำให้การประชุมครั้งนี้เนี่ยบ่งบอกถึงศักยภาพทางด้านเศรษฐกิจของประเทศได้เลย
ใช่อะไร ครับผม ใช่
ใช่ไหมคะนั่นก็คือเป็นที่มาที่ไปส่วนหนึ่งไหมคะที่ทำให้เกิดโครงการนี้ตั้งแต่ในช่วงนี้
ครับ ถูกต้องเลยครับเพราะเรามองเป้าหมายอนาคตว่าถ้าเราได้เป็นเจ้าภาพ Specialized Expo 2028เนี่ย
ค่ะ
สิ่งต่างๆที่เป็นดีประเทศไทยนี้มหาศาลเลยไม่ว่าเรื่องรายได้
ค่ะ ค่ะ
เรื่องเศรษฐกิจเรื่องสังคม
ค่ะ อือฮึ
เรื่องของศักยภาพคน
ค่ะ
เพราะว่าเป็นงานระดับโลกเนี่ยถ้าเราเตรียมความพร้อมมาอย่างดีเนี่ย
ค่ะ
นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยเป็นรายได้มหาศาลที่เข้าประเทศ
ค่ะ
อันนี้เราจะพลิกเลยจากประเทศที่ยากจนแล้วเข้าไปสู่ประเทศที่มีรายได้สูงได้เลย
ค่ะ
โดยต้นแบบนี้คือทุกอย่างมันเริ่มจากจุดเล็กๆก่อน
ค่ะ
แต่ที่สำคัญคือการบูรณาการทุกภาคส่วนมาร่วมกัน
อืม
และทุกคนให้ความตระหนัก
ค่ะ
เห็นไหมว่าในวันที่6มิถุนายนเองเนี่ย ไม่ว่าจะกลุ่มการเมืองท้องถิ่นมาหมดเลยมาช่วยหมดเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่า
ไม่แบ่งฝ่ายแบ่งพรรคแบ่งพวกแต่ถ้ามีการศึกษาเข้ามาเกี่ยวข้องทุกคนร่วมกัน
ไม่เป็นฝ่ายแล้วไม่มีเลย ทุกคนร่วมกันเหมือนกับเป็นตัวเชื่อมเป็นเครื่องมือตัวกลางที่ดีแล้วก็เป็นเป้าหมายของประเทศ
ค่ะ ค่ะ อืม อาชีวะจะต้องเข้าไปสอนที่พุทธมงคลนิมิตไหมคะท่านผอ.อันนี้คือถามแบบ
คือจริงๆจริงๆหลักๆแล้วมันเป็นแบบนี้ท่าน
ค่ะ
สมมติว่าเด็กๆมัธยม1 2 3นะ
ค่ะ
เราสามารถใส่วิชาเลือกที่เป็นวิชา
อิสระอย่างนี้เหรอคะ
ชีพเข้าไปเลยใช่
อ๋อ
อย่างที่เราใส่เรื่องของการนำเที่ยวเรื่องไกด์เข้าไป
ค่ะ
เราก็สามารถให้เด็กสามารถเรียนรู้ได้ซึ่งการเรียนรู้มันมีหลายรูปแบบอย่างเช่น
ค่ะ
เราทำเป็นโครงการเป็นระยะระยะหรือส่วนหนึ่งก็บางส่วนก็อาจจะมาเรียนที่วิทยาลัยด้วยก็ได้เพราะว่ามันไม่ไกลกัน
ค่ะ อ๋อค่ะ
อันที่สองครูก็ไปสอนได้ด้วย
ค่ะ
ซึ่งในการไปสอนก็จะมีในเครือต่างๆมาร่วมด้วย
ค่ะค่ะ
แสดงว่า
แสดงว่าเราจะต้องทำเป็นหลักสูตรขึ้นมาต่อเนื่องจากหลังจากนี้ไปถูกต้องไหมคะอ
ตรงไหน ถูกต้องถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องเลืยแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือทุกคนมาเติมเต็มซึ่งกันและกัน
ม ค่ะค่ะ
เรากาดสื่อเอาเซ็นทรัลช่วยได้เอาโรงแรมช่วยได้
ค่ะ ค่ะ
กาดบุคลากร
ค่ะ
เอาตามโรงแรมก็มาช่วยได้
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เห็นเจตนารมณ์ที่มาแต่ละคนเนี่ยมีความสุขนะ
ค่ะ
เราว่าเราช่วยประเทศครั้งนี้มีความสุข
ค่ะ
ถึงว่ามันจะดูว่าโครงการนี้มันจะไปได้ไหมแต่เห็นทุกคนมาร่วมเนี่ยเนี่ยมันสร้างความยั่งยืนในอนาคตได้แน่นอน
ถ้ายังร่วมมืออย่างเหนียวแน่นกันต่อไปความยั่งยืนเกิดขึ้นแน่
ใช่ แล้วเลยตอน ใช่วันที่นายกรัฐมนตรีมาท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามานะเราก็จะมีจำลองแต่ละสาขาไปสอนให้น้องๆกันนะ
ค่ะ อ๋ออย่างที่เห็นในภาพเนี่ยนะคะ
ใช่จำลองเนี่ย
อันนี้สาขาอะไรคะบาร์เทนเดอร์ไหมคะหรือว่าสาขา
โอ้ อันนี้เป็นสาขาโรงแรมซึ่งโรงแรมแล้วเราเนี่ยเป็นศูนย์ของประเทศในเรื่องของศูนย์ผลิตพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาด้านโรงแรมอยู่แล้ว
อ่า อ๋อใช่ใช
ใช่เพราะฉะนั้นด้านโร่งแรมเนี่ยเราก็จะมีเครือข่ายที่เป็น
ค่ะ
MU แล้วในภูเก็ตเนี่ยเป็นร้อยเลย
ค่ะ
มีเป็นเครือข่ายที่ดีมากเลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะอันนี้คือเป็นน้องๆอาชีวะแล้วก็จะมีการสาธิตด้วย
เป็นน้องๆอาชีวะ มีการสาธิตก็คือวันนั้นสอนเลย
ในอ๋อสอนเลย
สอนให้เด็กมัธยม
น้องๆที่สนใจ
น้องทินไซก็จะแบ่ง
ภายในโรงเรียนอะนะคะ
เป็นสาขาไม่ว่าท่องเที่ยวไม่ว่าธุรกิจการบินสอนเป็นอินเตอร์อยู่แล้ว
ค่ะอืม ค่ะ ค่ะ
นายกรัฐมนตรีชอบมากแต่ละบูธนี่ชอบมาก
ค่ะ แต่ละบูธนะคะท่านก็เดินเยี่ยมชมแต่ละบูธครบเลยนะคะถือโอกาสให้กำลังใจน้องๆนักเรียนด้วยใช่ไหมคะไหนๆที่อยากจะเข้ามามีส่วนร่วมกับโครงการครั้งนี้ด้วยค่ะ
ใช่ จะยึดหมดเลย ใช่ ครับ ครับโครงการอันนี้เป็นโครงการที่ต้องอาศัยองค์คาพยพทั้งหมดเลยเพราะทุกภาคส่วนนี้สามารถมาร่วมได้หมดเลย
ค่ะ
กลุ่มโรงแรมที่เรามาวันนั้นเนี่ยเป็นแค่เริ่มต้นแต่ว่าหลายๆโรงแรมหรืออุตสาหกรรมท่องเที่ยวหรือกลุ่มอุตสาหกรรมอื่นที่จะมาเชื่อมโยงเนี่ยยินดีมากเลยครับ
ค่ะ
โดยวันนี้เองท่านณรงค์ วุ่นซิ้วเนี่ยเปิดโอกาสให้กับทุกที่เลย ศึกษาการจังหวัดภูเก็ตไม่ว่าเขตการศึกษาเข้ามาร่วมหมดเลยซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขก็
ค่ะ
มีแนวทางสอดคล้องแบบนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
ทางนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาโดยท่านดร.สุเทพแก่นสันเทียเนี่ย ก็มีนโยบายที่สอดคล้องอยู่แล้วซึ่งวันนี้ท่านก็มาลงอยู่พื้นที่ภูเก็ตด้วยเช่นกัน
ค่ะ อืม
ก็ ฝากทุกคนนะครับมาร่วมพัฒนาประเทศไทยด้วยกันโดยโมเดลนี้เป็นเริ่มที่ภูเก็ตแต่จริงๆแล้วเดี๋ยว
ค่ะ ค่ะ
จะใช้ทั่วไปเลยครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
นะคะนี่คือหนึ่งโครงการดีๆไม่เฉพาะแค่พัฒนาแค่กลุ่มนักเรียนเท่านั้นถ้าจะฟังกันไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะสรุปสุดท้ายท้ายสุดมันจะขึ้นอยู่กับประเทศของเราพัฒนาอย่างยั่งยืนจุดเริ่มต้นก็คือมาจากทางด้านการศึกษาค่ะให้ทุกคนสามารถเข้ามามีส่วนร่วมกับโครงการครั้งนี้ได้ก็สามารถจะไปสอบถามเพิ่มเติมกันได้ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตก็ได้นะคะสอบถามทางด้านท่านผอ.วิทยาเกตชูก็ได้เช่นเดียวกันวันนี้ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะท่านผอ.นะคะที่มาพูดคุยกับเราแล้วก็ในรายการรวมไปถึงโครงการดีๆแบบนี้นะคะขอบพระคุณค่ะท่านผอ.
ขอบคุณครับ
คะ